ตั้งเป้าหมายแบบไหนที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกๆคนนุ้ยเชื่อค่ะ ว่ามีเป้าหมายในชีวิตอย่างแน่นอน เป้าหมายในชีวิตคืออะไร ก็คือความฝันของคุณ คือสิ่งที่คุณต้องการที่จะได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ อิสรภาพทางด้านการเงิน อิสรภาพทางด้านเวลา ความรัก ความอบอุ่น ทุกๆอย่างที่คุณปรารถนา ที่คุณใฝ่ฝัน ที่คุณอยากจะได้มาครอบครองไงคะ แต่วันนี้คุณตั้งเป้าหมายแบบไหนล่ะคะ ตั้งเป้าหมายอย่างไรเพื่อให้เดินไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะ แน่นอนค่ะ เทคนิคนี้มันคือสิ่งที่หลายๆคนตั้งแล้ว แต่หลงลืมมันไปเท่านั้นเองค่ะ หากวันนี้คุณอยากจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเราก็มาเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เริ่มต้นได้ในทุกๆวันค่ะ ทบทวนอดีตว่าคุณอยากได้อะไร หรือว่าคุณยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายแล้วเราก็วันนี้เรามาตั้งเป้าหมายไปพร้อมกันค่ะ อยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงิน มันก็มาจากคนที่ ขัดสนเรื่องการเงินทั้งนั้นแหละ บางคนขาดเวลาก็ต้องการอิสรภาพทางด้านเวลา แต่จะทำอย่างไรล่ะ ให้เป้าหมายเหล่านี้ประสบความสำเร็จ คุณต้องชัดเจนไงคะ การชัดเจนต่อเป้าหมาย มันทำแบบไหน คุณลองเขียนออกมาเลยค่ะ บันทึกไว้เลยสิ่งที่คุณต้องการ และจากนี้ไปคุณจงมองหาโอกาสค่ะ มองหาโอกาสคุณอยากจะได้อิสรภาพทางเรื่องของการเงินและเวลา คุณก็ต้องมองหาธุรกิจ ธุรกิจอะไรที่มันจะตอบโจทย์ชีวิตของคุณ ธุรกิจอะไรที่ทำให้คุณน่ะ ก้าวไปให้ถึงเป้าหมายได้ สิ่งนี้ต่างหากล่ะคะ คือสิ่งที่คุณน่ะ ต้อง ลงมือทำค่ะ เพราะในการลงมือทำของคุณ คุณจงพึงระลึกเลยว่า ผลตอบรับ ผลสำเร็จ คือปลายทางของคุณน่ะ มันจะได้ในสิ่งที่คุณฝันไงคะ การเดินทางของคุณ มันจะเจอปัญหาไหม มีอย่างแน่นอนค่ะ จะเจออุปสรรคไหม มีอย่างแน่นอนค่ะ แต่ทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรค คุณจงขอบคุณกับมันระหว่างทางค่ะ ถ้าหากคุณขอบคุณกับมันระหว่างทางนะ การก้าวเดินของคุณนะคะ มันจะไม่หยุด เจออะไร คุณจะไม่ยอมหยุด คุณจะพยายามที่จะ หาทางแก้มันให้ได้ นี่แหละค่ะ มันคือการที่เราตั้งเป้าหมายแบบชัดเจน คนที่ไม่ยอมหยุดเดินเท่านั้นที่จะเดินไปถึงเป้าหมายได้ค่ะ เพราะความล้มเหลวไม่มีอยู่จริง มันมีเพียงแค่การล้มเลิกค่ะ หากวันนี้คุณรู้แล้วนะ มันอาจจะเหนื่อยบ้าง อาจจะท้อบ้าง มันอาจจะหนักในตอนแรก แค่นั้นเอง เพราะว่าผลของมันหอมหวานเสมอค่ะ ทุกคนสู้ๆนะคะ ไปให้ถึงเป้าหมายค่ะ